อีกแล้วครับ ข่าวดีของคนที่กำลังจะซื้อ iPhone 12 ในปีนี้ แต่ไม่ใช่ข่าวดีของคนที่กำลังซื้อ iPhone ปีหน้า สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกนะครับของ Apple เจ้า Apple iPhone 12 เนี่ย ตอนนี้ก็มี leak แล้วก็ rumors นะครับมาเยอะแยะเลยนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลเนี่ยทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งคือในรอบนี้เนี่ยมันก็เริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มคุยกันในเรื่องของ 120 Hz ProMotion หรือว่า 120 Hz refresh rate กันก่อนดีกว่านะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาคอยนะครับในตัว Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ย คือเริ่มต้นเนี่ยคุณ Ross Young เนี่ยมาดับความหวังเราก่อนเลยนะครับที่เขาออกข่าวมาส่งข่าวมาบอกว่าในปีนี้เนี่ย iPhone 12 เนี่ยทั้งตัว Pro และตัว Pro Max เนี่ยจะไม่มี 120 ProMotion นะครับแต่ว่าก็ได้รับการ confirm นะครับจากคุณ Max Weibach แล้วก็จาก Everything Apple Pro เนี่ยเขาเป็นคน confirm ของพวกเรามาเองว่าในตัว Pro Pro Max เนี่ยจะใส่ 120 Hz ProMotion มา แต่นะครับมันมีแต่คือ Apple เนี่ยจะยังไม่ใส่ตัวซอฟต์แวร์นะครับที่สามารถทำงานร่วมกับเจ้าตัว 120 Hz refresh rate ได้ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันแปลกนิดนึงสำหรับ Apple คืออย่าทำเหมือนค่ายอื่นดิ คือเหมือน เขาใส่ 120 Hz มาให้แล้ว คือจริงๆก็แค่ใส่ซอฟต์แวร์เพื่อให้มันทำงานร่วมกันได้แล้วนะครับ แต่ก็โอเค โอเค เราก็ไม่ว่ากันนะครับทั้งนั้นเราก็มาต่อกันเลยต้องใน ข่าวต่อมาเนี่ยต้องขอบคุณนะครับทางคุณ Digital Chat Station นะครับเขาเนี่ยได้ลงรูปนะครับเจ้าตัว iPhone ที่หลุดออกมาเนี่ยเป็น iPhone ขนาด 5.4 นิ้วก็คือเป็น iPhone ตัวแรกนะครับที่กำลังจะเปิดตัว มันก็เลยสอดคล้องกับเจ้าตัวข่าวก่อนในคลิปก่อนเนี่ยที่ผมลงไว้ก็คือการเปิดตัวของ iPhone ในรอบนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดเจ้าตัว 5.4 ก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดตัว 6.1 แล้วก็ไปที่ตัว Pro แล้วก็ตัว Pro Max นะครับ เป็นตามลำดับไป แล้วก็ลองมาดูจุดสังเกตนิดนึงนะครับ ในตัวของ Notch ดีกว่านะครับ ที่ทุกคนคิดว่า โอ้โห คิดว่าตัวข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกว่า Notch เนี่ยมันจะเล็กลงมากนะครับ แต่จากรูปที่เราเห็นเนี่ย คือเราก็สามารถตัดสินใจได้ก่อนเลยว่า Notch มันเล็กลงมาเนี่ยมันเล็กลงมาจริง แต่ว่ามันไม่ได้เล็กลงมาเหมือนแบบที่เราคาดการณ์กันไว้ หรือว่าในรูป render นะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องทำใจกันไว้นิดนึง เราเห็นรูปหลุดเนี่ยของเจ้าตัว iPhone 12 นะครับ ตรง 5.4 นิ้วยังไม่พอนะครับ ยังมีที่ผมบอกตั้งแต่จากคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวชิป A14 เนี่ยวันนี้คุณมิสเตอร์ไวก็หลุดออกมาอีกปล่อยเจ้าตัวชิป A14 ออกมา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการดูนิดนึงนะครับอาจจะเป็นแค่ตัวชิปแล้วก็เขียนว่า A14 ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นข่าวดีนะครับของคนที่กำลังจะซื้อ iPhone 12 ในปีนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ข่าวดีที่คนที่กำลังซื้อ iPhone 13 นะสิ คือปีนี้เนี่ยทาง BOE นะครับที่ทุกคนคิดกันไว้ว่า iPhone 12 นะครับ ตัว 6.1 นิ้วเนี่ยจะใส่เจ้าตัวจอ BOE มาให้ ก็มีการ confirm มานะครับ คือตอนนี้ทาง BOE เองเนี่ยเขาก็เอาพนักงานนะครับของทาง Samsung เนี่ยเข้าไปช่วยเพิ่มคุณภาพนะครับของจอ แต่ว่า หลังจากที่ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนจะยังไม่พร้อมที่จะใส่มาในตัวของ iPhone 12 ในปีนี้นะครับ ก็เลยเจ้าตัวจอ BOE ตัวนี้เนี่ยก็จะไปใส่ในตัว iPhone 13 ของปีหน้านะครับ ฉะนั้นคือปีนี้เนี่ย จอของ iPhone 12 นะครับ ทุกรุ่นจะเป็นจอที่ผลิต ด้วย Samsung และ LG นะครับ เพราะว่ารอบก่อนๆของเราเนี่ยนะครับ เราเจอแต่ข่าวที่ไม่ค่อยดีนะครับ ในตัวของ iPhone 12 เนี่ย อย่าง ที่เขาจะไม่ให้เจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับ ไม่ให้หูฟังเรามาให้แต่สายชาร์จมา แล้วก็สายชาร์จเนี่ยเป็น Type C นะครับ to Lightning Port แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นการเรื่องของเรื่องแบตเตอรี่ที่ลดลงมาหน่อยนะครับ ซึ่ง นั่นแหละตรงนั้นไม่เป็นไร แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นข่าวดีนะครับ ที่ผมจะมาเล่าสู่กันฟังก็คือในเรื่องของกล้องที่เขากำลังจะอัปเกรดขึ้นมานะครับ ในเรื่อง คือ ลองไปดูในค่ายอื่นเนี่ยค่ายอื่นเนี่ยก็ประสบปัญหาเวลาเขาอัปเกรดกล้องขึ้นมาในเรื่องของ auto focus บ้างนะครับ แต่ว่า ทาง Apple ของเราเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของ Auto Focus ที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นสิ่งที่ผมเองก็สำคัญมากๆ รู้สึกดีใจมากๆที่เขาอัปเกรดขึ้นมาก็คือในเรื่องของลำโพงนะครับ คือทั้งเรื่องของ Max คุณ Max Weibach เนี่ยแล้วก็ทาง Everything Apple Pro เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตนะครับเจ้าตัวลำโพง แล้วก็มีการให้ฟังเสียงนะครับลำโพงของ iPhone 12 มาด้วย แต่คือถ้าเกิดผมมาเปิดให้ฟังเนี่ยมันก็คือทุกคนก็ไม่สามารถที่จะตัดสินได้ว่าเสียงมันดีไหม แต่หลังจากที่ผมฟังเนี่ยคือเขา เหมือนกับว่าทำให้เสียงกลางเนี่ย มันเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็ชัดเจนขึ้น ตรงนี้ผมคิดว่าสำหรับคอเพลงเนี่ยน่าจะชอบ เพราะว่าคนปกติส่วนมากจะฟังเน้นเสียงกลางเป็นหลักนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้เสริญนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างเจ้าข่าว Apple 12 เนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีนะครับ ส่วนคนที่จะซื้อ iPhone 13 เนี่ย คือมันมี คือข่าวมันบอกว่าจะมีไอ้ตัว Periscope มาเนี่ยจริง พวกสายซูมเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็ชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า จอเนี่ยมันยัง ทำได้ไม่ดีพอหรือว่าทีมงานของทาง Samsung เนี่ยที่เพิ่งเข้ามาปรับปรุงเนี่ย เขาจะปรับปรุงมากได้ดีกว่าเดิม ดีกว่าจอของ Samsung เองไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้เสริญก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็สวัสดีครับ อย่าลืมและแชร์ subscribe.